สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอหาทำ
เที่ยวบินที่
ตออีงอไม้เอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ผมพูดจริง
ผมหมอแต่
ยินดีให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินครับ
เย้
เย้
เดี๋ยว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 ก็คือไม่แนะนำตัวตัวเองแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ให้เด็กๆมานั่นแทนก็ดิฉันทีน่านะคะ
ดิฉันลันค่ะ
4 โมงแล้ว ไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่าจะดูอะไรไปดูกันเลยค่ะ
เลยเหรอไม่บอกเขาเลยใช่ไหม
แก4 โมงแล้ว
<laughs> โอเคงั้นเราไปดูกันเลยค่ะโอ้ยตื่นเต้นอะหนูว่าหนูร้องไห้แน่เลยอะ
เฮ้ยแต่ดูเพลงน่าจะเป็นเพลงสนุกไม่ใช่หรอ
นารันเร็วๆนารันเร็วๆ
ไหนสี วิดีโออยู่ไหนสี
ใจเย็นๆนะคือแกแบบมือสั่นไปหมดแล้วอะ
เสียงได้ยินชัดไหมเจเนาะ
ชัดเจน หืม
พี่เบคล่วงมาแล้ว
เฮ้ยทำไม
เดินลุมเดินลุม
อุ้ยหล่อจังเลย <laughs> หยดล็อกหล่อจัง
ตกใจไปหมด
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้
น้องแพรลูกมาลูก ฮะไปมุดอะไรอยู่ตรงนั้นนะคุณ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ตามแสงน้องแพรไปนะ
กินแรงน้อง โอ้ย
ตลกน้องแพรอะ
จริง ทำไมกวนขนาดนี้
น้องอีน่ารักมาก
โอ้จริง ชอบท่อนนี้จังเลยอ่ะ การแบบเว้นจังหวะก่อนที่จะแบบเวฟอ่ะ
เนาะมันดูแบบ drop เขาเรียกอะไร drop ธีมอะไร something
มันเป็นจังหวะที่แบบเหมือนเล่นเป็นลูกเล่นที่ทิ้งให้แบบ delay นิดนึงอ่ะ ทำไมฉันเอ็นดูฉากนี้จัง เดี๋ยว เล่นใหญ่มาก อุ้ย
วิฉากนี้สวย
สวยอ่ะ
โอ้ยอยากเอาผ้าไปห่อสุดๆโอ้ย
น่ารักอ่ะ อุ้ยคือฉากเต้นก็คืออย่างหล่ออย่างเท่จ้ะแต่พอตอนฉากที่เป็น acting คือแบบน่ารักไม่ไหวอ่ะ
จริง
อุ้ย แบบ ผ่านเวฟผ่านแบบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จากอันนั้นปะ เฮ้ยเฮ้ยน้ำอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่น่าคือหนูจะบอกว่าตอนฟังเกือบช่วงท้ายๆอะน้ำตาคลอพี่ทีน่าพูดก่อนเลย
เอิ่ม
ปรับอารมณ์ไม่ทันแล้ว
คือมีท้องเป็นชุด astronaut ลงมา แล้วก็มีโผล่ขึ้นไปจากบนท่อแล้วก็ไปอยู่ในโลกที่สดใสแล้วอยู่ก็แบบขึ้นเรือไปแล้วก็เจอพายุ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะ interpret เรื่องราวเป็นแนวประมาณนี้ได้ไหมว่ามีแบบมีจุดเริ่มต้น มีเราจะต้องแบบผ่านพายุไปแต่ว่าส่วนตอนสุดท้ายหนทางด้านหน้ามันดูเป็นทางที่สดใสอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตีความโง่ๆนะคะทุกคนนึกออกปะเราไม่ใช่สายทฤษฎีใดๆทั้งสิ้น แต่เราแค่คิดว่ามันจะเป็นการที่แปลว่าจะต้องแบบผ่านพายุฝนผ่านความนู่นนั่นนี่ แต่ว่าอย่างน้อยที่ผ่านมาเขาก็ดูแบบมีเพราะแบบมันเป็น moment ที่ enjoy กับอุปสรรคอะแล้วก็ตอนจบสุดท้ายที่แบบว่ามองไปแล้วแบบเรามันคือเห็นทางสดใสที่อยู่ด้านหน้าอะไรอย่างนี้ เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะเห็นทางสดใสของ CIX ในข้างหน้าหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ตกใจฉากที่เป็นน้องยงฮีนอนอยู่ที่เตียงแล้วเป็นบาดเจ็บแล้วก็แบบชุดนักเรียนอะมันนึกเป็นอื่นไม่ได้เลยคือภาพไปที่แบบเพลงนำแน่นอนอะโอ้ my god ตอนนี้คือแบบ mind blown ไปแล้วต้องหาวิเคราะห์ต้องหาวิเคราะห์จริงจัง
คิดว่าเดี๋ยว fic ก็น่าจะวิเคราะห์กันแหละเพราะว่า fic สายวิเคราะห์ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเท่าที่รันรู้คร่าวๆมันเกี่ยวกับเรื่องแบบดินแดนชำระล้างพวกบาปอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเกี่ยวเนื่องกับซีรีส์ที่แล้วอยู่พอมาดูท้าย MV แล้วเจอแบบน้องยงฮีที่นอนอยู่คือแบบอ่ะนั่นแหละอย่างที่พี่น่าพูดไปยังไงมันก็ MV นำแน่นอนอยู่แล้วค่อนข้างทิ้งปริศนาไว้เยอะอยู่เหมือนกันอย่างที่เบคล่วงลงมาใช่ไหมเป็นชุดอวกาศอ่ะมันก็จะลิงก์ไปกับตอนที่ถ้าใครจำได้นะจากซีนีมาคือฉากพี่เบคจะอยู่นอกโลกซะเยอะก็เลยคิดว่ามันน่าจะ continue กันหรืออะไร something แต่นั่นแหละเราไม่ใช่สายแบบวิเคราะห์ขนาดนั้นนะเดี๋ยวก็ต้องไปหาอ่านเอาส่วนแบบที่แบบฟังอยู่ดีๆแล้วน้ำตาลื้นเพราะว่าพูดแล้วว่ารอบเนี้ยด้วยความที่รันเป็น fic เนาะทุ่มกับ CIX เยอะมากไม่ว่าจะแบบว่านี่ล่าสุดเดี๋ยวดูเสร็จก็จะไปช่วย stream ต่อแล้วก็แบบพยายาม trend tag ให้น้องแบบเป็นที่รู้จักขึ้นพอมันเป็นวงเล็กๆอะเราแบบรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะเราอยากให้ CIX mass อยากส่งให้เขาไปสู่ความสำเร็จอะรู้แหละว่ามันยากแต่ก็แบบ <laughs> ดึง emo เฉย
พอพูดมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปย้อนดูตั้งแต่แรกอะหรือว่าความจริงเราควรจะแบบ chapter มันต้องเรียงยังไงเพราะว่ามันแบบ1 2 3 0อะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> ใช่ไหม
มันดูโดดไปโดดมา
ใช่ไหมก็เลยแบบว่าคือเราจะดูตั้งแต่แรกได้ไหมหรือว่าความจริงแล้วเราจะต้องไปดูอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือความจริงเดี๋ยวรันก็หาได้แหละเพราะว่านางก็ fic เต็มตัวนะคือเราก็เป็น fic นะคะแต่เราแค่อาจจะไม่ได้แบบเต็มตัวเท่ารันหรืออะไรขนาดนี้แต่ก็นั่นแหละขอแบบ sequence ในการดูอะถ้าใครมีใครสามารถแนะนำได้อะไรเงี้ยโยนมาให้ด้วยนะคะจะได้แบบเป็นตามดู story ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างคือชอบตรงที่ว่าทั้งที่ MV อะมันไปกันคนละโทนด้วยซ้ำแต่เรื่องราวมันเชื่อมกันเฉยอะmind blown มาก
อันนี้ว้าวจริงนะ
รอบนี้พูดได้ไหมรู้สึกว่าเพลงฟังง่าย
ด้วยความที่เพลงมาแนวสบายแต่ก็มีท่าเต้นมีอะไรให้ดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเข้ากับคนได้แบบหลากหลายมากขึ้นถ้าการตลาดดี <laughs> ไม่ก็ต้องแฟนคลับดันแล้วแหละจุดนี้
กำหมัดแล้วจ้าณจุดนี้สิ
<laughs> ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูด เป็นอีกหนึ่งเพลง Summer ที่จะไปอยู่ใน playlist ของเราแล้วเราก็จะแบบจินตนาการว่าแบบตัวเองแบบอยู่ทะเลถ้าเราสมมติว่าเราปิดตาแล้วเราฟังแค่เพลงเฉยๆอ่ะมันเป็นเพลงที่เป็นแบบ feel แบบสบายๆอ่ะฟังแล้วแบบเพลินๆอ่ะแต่พอลืมตามาแล้วดูภาพ MV อ่ะมันมีอะไรให้น่าค้นหาเพิ่มเติมด้วยเรารู้สึกว่าทั้งภาพทั้งเสียงมันมาประกอบกันแล้วมันแบบดีมาก เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนไปช่วยกันปั่นนะคะปั่นวิว MV ของ CIX เพลงใหม่นี้นะคะก็เพลง Wave
ค่ะขอฝาก CIX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะหวังว่าคืนลูกนี้จะซัดเข้าไปสู่ใจทุกคนนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้โดยสารครับขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
CIX
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
CIX
ได้ในช่วงเวลานี้ครับโปรดระมัดระวังขณะรับชม
CIX
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบิน
แอร์หาทำ
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป สำหรับวันนี้
ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Go beyond the wave.
เว็บ
เอาแม่ไม่ต้องลาแล้วนะ เอาลูกได้อย่างเดียว
เว็บ
ฝากเว็บด้วยค่ะทุกคน
เว็บ